ทั้งวันทั้งคืนอย่างนั้นไป
Defend the targets. Let's do this.
โหเรายังไม่เกิดสองคนเลย ฝั่งเราเกิดช้าเฮ้ยมันเข้าเอแล้วพี่มันเข้าเอ โหเอเอเต็มเลยลูกพี่ เอเต็มเลย
ทำแล้ว ถามจริงไม่เบื่อเลยเหรอเล่นกระดานเนี่ย
Bomb has been planted.
Bomb has been planted. Bomb has been planted at A site.
เออ เออ เอาเลย
Mission failed.
Failed.
ฝั่งเราเกิดช้าด้วยตาแรก
Defend the target.
Defend the target.
Go, go, go!
Okay, move out.
โอเค
เฮ้ยนี่มันแต้มหกพันเองนะพี่
เอ้าไอ้เหี้ยกูปาไฟผิด เอ๊ะเอยามีหนึ่งตัว
เชื่อมเชื่อมโดนไฟเชื่อมโดนไฟ
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอยาวสอง
เชื่อมสองตัวพี่เชื่อมสองตัว
เอยาวสองเอยาวสอง ระวังหลังนะเอยาวมาคิดแล้วนะ
โอ้โหเฮียเอ้ยทำเชื่อมทั้งเอยาวเลย แต้มหกพันจริงเหรอ
Bomb has been planted.
Bomb has been planted.
Bomb
Bomb has been planted at A site.
A.
แต้มบนหัวไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ เรียบร้อยลูกซอง
พ่อไม่ได้มีแค่ลูกสาว
ระวังหลังนะพี่บอย
พ่อมีลูกสองด้วย
กลางลูกซองนะพี่
แล้วก็ฝาก <laughs> แล้วฝากไปบอกพ่อผมด้วยนะกูก็มีก๊อก
ซองควง <laughs>
Defend the target.
Defend the target.
ฮะ เอามาเผื่อ
Let's
Let's do this.
ยาวหนึ่งตัว
Bomb on the ground here.
Bomb on the ground here.
Bomb spotted.
Spotted. Bomb on the ground here.
สวยพี่ ยาวยาวยาวถอยกลับไปแล้วนะ หน้าไปเกิดมัน โอเคพี่ โอเค
เดี๋ยวเกิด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 
รับทราบ เดี๋ยวผมจะไปล่ามันที่เกิด
สวย
Mission success.
Defend the target.
Defend the target.
ต้องเอาคืนบ้างดิ
Go, go, go!
Go, go, go!
ไอ้เนี่ยทำไมสุ่มเจอแต่ต่างประเทศวะฝั่งตรงข้ามเราอะ
ไม่แล้วอีกอย่างแต้มแม่งหกพัน
เชื่อมเอขึ้น
จีเอ็มมันมั่วแต้มเปล่าวะ
เชื่อมเชื่อม เชื่อมเอกำลังจะขึ้นสองไปลานบีหนึ่ง
เอยาวแตก
ไปลานบีตาเชื่อมเอไม่ขึ้นแล้วโยกไปลานบี
อยู่ มีใครอยู่กลางวะเข้ามาให้หน่อยดิ
เฮ้ยโหตกใจเลยพี่ยิงผมไหมพี่กิ๊ฟ
Bomb on the ground spotted.
Here. Ground here.
โหเมื่อกี้โดดลงมาพี่กิ๊ฟยิงผมตกใจเลย
ท้ายบี
เอาคืนมันบ้าง แม่งชักจะเหิมเกิมผมอุตส่าห์ใส่ชุดพรางตามาแม่งยิงไม่เลี้ยงเลย
กูว่าคิดอย่างนั้นเลยอ้วน
ไปแล้วหิวคิวพี่กิ๊ฟบอกหิวคิว อาจจะอยู่เกิดมันก็เป็นได้ ไม่มี
อ้าวไม่ใช่ไอ้เหี้ย กูซัดเจ๊ก่อนเลย
<laughs> หลอนหลอนกันเอง
ไม่เห็นชื่อ ไม่เห็นชื่อไงชื่อไม่ขึ้นไง
หลอน หลอนกันเอง <laughs>
ชื่อไม่ขึ้นไง ยิงไว้ก่อนชื่อไม่ขึ้นอ่ะไม่รู้อ่ะชื่อไม่ขึ้นยิงไว้ก่อนอ่ะ
เหมือนเมื่อกี้ผมโดด โดด ผมโดดเชื่อมมาตกใจเลยโดนพี่กิฟยิง
ใต้เกิดใต้เกิดเหรอ
Mission success.
Destroy the target.
Destroy the target.
The target.
เมื่อกี้เรามาจากใกล้
Let's do this.
เรามาจากเกิด ทำไมเราไม่เห็นมันวะเมื่อกี้
มันแม่งยิงผมไม่ให้เกียรติชุดพรางตา
ตามใจ เจ้านั่นแหละ โอ้ยเฮีย site A สองตัว เข้า B เลยเข้า B เลย site A สองตัวเข้า B เลย B มีแค่ตัวเดียว
เอ้าไอ้เหี้ยลานบีพี่อยู่ลานบี ลูกซองลานบี
อะไรวะน่ะโดนลูกซองล่อคู่เลยเหรอนะ
เออผมยืนดักเชื่อมแม่ง
เข้า บีบีเข้าได้
ลูกซองอยู่ลานบีนะ
บีเข้าได้
บีเข้าได้ มันอยู่ site A สองอ่ะเมื่อกี้โอ้โหลูกซอง
นี่ไง นี่ไง บอกแล้วลูกซองลูกซองอยู่ลานบี
ลูกซองล่อสาม
ซองควงด้วยประเด็น
ยืนเหลี่ยมเป็นไง บอกเลยนะถ้าลูกซองนี่ควงเร็วเหมือนพีบีนะไม่เล่นอะปืนคนอะ
โอ้โห บอกเลยถ้ามีสับไวนะ
เอเจไฟไม่ได้แดกตังค์ว่ะ
ถ้ามีสับไวนะโคตรโกง
เสียงมันมันโยกมาบีแล้วว่ะตัวหนึ่ง
อย่าไปหวั่นดิพี่โอ้โหต้องลงใส่แล้วสองหนึ่ง
เอออย่าไปหวั่นแม้วันมามากเจ๊
สองหนึ่งไม่ถือว่าลุม
สภาพ
ระดับเจ๊กิฟแล้วเออ top เซิร์ฟ ชิวๆปะ
เออ
เออใครอยู่ top เซิร์ฟคนนั้นก็แบกเด้อรู้ตัวเด้อใครอยู่
ระดับแฟน ระระดับ
top เซิร์ฟบ้างอะ
ระดับแฟนที่ไปแล้วต้องไม่ธรรมดา
ลานดีเจ๊
โอ้ยเหี้ย เอ้ย
Mission failed.
พูดไม่ทันขาดคำ
Destroy the target.
Destroy the target.
แม่งอยู่ลานบี
ผมใครอยู่ top เซิร์ฟคนนั้นก็แบกเด้อผมอยู่แค่ top เซิร์ฟของไอ้จัดอันดับนะจัดอันดับสุดยอดเฉยๆนะ โอ้ยใจโลลวน
เอ้ย เชื่อเมย์โดนไฟพี่เชื่อเมย์โดนไฟ
เชื่อมเอใต้เชื่อม เข้าเข้าเอเลยเข้าเอเลย ยัดเอยัดเอ
โอ้โหลูกซอง ลูกซองอีกแล้วลูกซองอยู่เชื่อม
ไอ้เหี้ย
ซอง
กระสุนกูเหลือนัดเดียว
โอ้ย โอ้โหโดนยิงหลัง
กระสุนกูเหลือนัดเดียว
สวยซองแตกซองแตก ซองแตก
เจ๊ปืนผมอะเจ๊กิฟปืนผมอะ
ไอ้เหี้ย กูไม่ทันได้วางเลย
สวยงาม
Destroy the target.
Destroy the target.
อะไรวะเจ๊กิฟ
Okay.
ไม่โดนมันยิงผมวิ่งตามหลังเจ๊กิฟโดนยิงแตก โอ้โห
ก็พี่หัวโตอ่ะ
มา
พี่ไม่ได้โตแค่หัวนะ
พี่หัวโตอ่ะ
ไม่ได้โตแค่หัวนะ
เจอพี่หัวโตอ่ะ
ไอ้เหี้ยแฟดใครเนี่ย
มันก็เห็นหัวพี่อะดิ
เฮ้ยเชี่ยโอ้โหเอยาวดัน
ระเบิดไฟใคร ฮัลโหล อ๋อไฟมันรู้เรื่อง เอาโอ้โหลูกซองอยู่เชื่อม
เรียบร้อยเรียบร้อยอ้าวเรียบร้อยเลยกู <laughs> เรียบร้อย เหลือน้องออมน้องออมแกอยู่ยาว
แต่แล้วกูไม่ได้เอาลูกซองกูไม่ได้เอาลูกซอง เอ็ม สาม มาด้วย
เรียบร้อยเลย โดนกลางยิงอีกต่างหาก
เอยาวมา
มันเห็นนะน้องออมไง
เพื่อนด้วย เสาเอยาว
มาแล้วมาแล้ว
สวย หนึ่งสามไม่ถือว่าลุง
บอยเก็บระเบิดก่อนระเบิด
เอาดีเอาดี
เอาอะเหลือหนึ่งหนึ่ง
เต้นก่อน
ดี
กับเลือดกับเลือดเหลือสอง
เลือดเหลือสองเอง
เอาดีธรรมดาที่ไหน เก็บสี่โชว์
ระเบิดตกที่เกิดด้วยนะ
เฮ้ยเวลายังมี
พี่บอยไม่ได้เก็บไม้ ให้เราจะได้รู้ว่ามันเฝ้าระเบิดเราอยู่ เป็นไง <laughs> แต่ตานี้ผมแม่งยิง ยิงอย่างเน่าเลยเฮียหนึ่งห้าศูนย์เล่นไปได้ไง
อะไรนะหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์สั่งพิซซ่า
เราตื่น เราตื่นยังเราอะ
<laughs> แย่เลยตานี้
เฮ้ยรอบนี้เจ๊กิ เจ๊กิฟล่อไปแปดตัวแล้วอ่ะเจ๊กิฟ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วแฟนพี่ไปเขาต้องโหดอยู่แล้ว
ตาต่อไปกูจะศูนย์หนึ่งอะประเด็นอะ
อะไรเจ๊ชมแค่นี้ยิงไม่ได้อ่ะ
ไม่ตาย เออ
หน้าอยู่กำแพงวะพี่กำแพง กำแพงเกิดอะ
เออหรือ
เพราะไม่น่ามีที่ไหนให้หลบแล้วล่ะ
โอ้โห ระเบิดอยู่ครบเลย เอาว่ะมาเอาว่ะเออเอาดิ
จะเก็บสี่อ่ะ
Destroy the target.
จะเก็บสี่อะครับ
Okay.
เข้าบีไหมให้บอยนำบีบอยเข้าบีได้
ไปนำไปเดี๋ยวเต้นรอ
เพราะว่าผมว่าผมว่าเชื่อผมว่าลูกซองง่ายอยู่เชื่อม
เข้าสองคนอะอัดมันได้อยู่
ลูกซองอยู่เชื่อมอยู่แล้วแหละ
บีเข้าได้
ผมเข้ากลางให้ผมเข้า
บีเข้าได้มาเลย
กลางแตกกลางแตกพี่
ไอ้เชี่ย เชี่ยสองคนแม่งเอาไม่อยู่
เออเกิดเกิดเกิดเราเฮ้ยเกิดมัน แตกเกิดมันแตกเฮ้ยกลาง แตก
Mission success.
โอ้โหเดือดจัด